สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกับแม่กวางและน้องเคอา วันนี้น้องเคอาจะมาพาดูสัตว์ยางแช่น้ำอันใหม่ นี่จระเข้ตัวเริ่มเริ่ม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับน้องเคอาร์และแม่กวางอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเคอาร์จะให้ทุกคนมาดูสัตว์ยางแช่น้ำของน้องเคอาร์นะคะ รอบนี้น้องเคอาร์เป็นคนแอบแม่เอาออกมาแช่นะ แล้วปิดฝาไว้นะ แม่มารู้ตอนที่น้องเคอาร์แช่ไปได้สองสามวันแล้วก็เลยปล่อยเขานะคะ นี่รอบนี้น้องเคอาร์แช่สิบวันเลยนะทุกคนนี่มาดูกัน โอ้โหเนี่ย ทุกคนค่ะ จระเข้คือตัวใหญ่มาก
ใช่แล้วส่วน
สิบวันนะคะเนี่ย
ใช่แล้วส่วนจระเข้อีกตัวหนึ่งขาขาดไปแล้ว
โอ้โห
ขาขาด
อันนี้ขาขาดนะ เนื่องจากว่าน่าจะน้องเคอาร์แอบเปิดเข้าเปิดออกบ่อยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นกุ้งล็อบสเตอร์ไหนน้องเคอาร์เอาเอาแขนมา ยื่นแขนมาครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะคะจระเข้นะ นี่ ตัวยาวกว่าจะยาวกว่าแขนน้องเคอาร์แล้วทุกคนดูเห็นไหมคะ โอ้โห จระเข้ตัวใหญ่มาก ทุกคนนี่ดูพี่กบอ๊อบอ๊อบ
พี่กบอบอมไม่รู้เลย
โอ้ยพี่กบใหญ่มาก
ใช่แต่ผิวหนังเขาแตก
ใช่ อันเนี้ยค่ะทุกคนเนื่องจากว่าตัวเขาเป็นยางนะคะพอเวลาแช่เนี่ย แช่หลายวันเนี่ยเขาก็จะลอกออกแบบนี้เห็นไหมคะ ขุยขุยเนี่ยขุยขุยจากตัวเขานะอ่าเดี๋ยวแม่กวางจะให้ดูนะ แต่ละตัวนะคะ อันนี้จระเข้นะคะ กบนะแล้วอะไรอีกน้องเคอาปลาดาว
ปลาดาวปลาดาวไม่เหลือ
นี่ปลาดาวนะคะ แล้วมีอะไรอีกลูก
เต่า
อาเต่านะคะ
เต่า เต่าสีชมพูเหมือนกันเป๊ะ
อ่าเต่าสีชมพูเหมือนปลาดาวนะคะ อันนี้พี่เต่า อันนี้คือสิบวันนะคะ ทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย ปลาฉลาม อันนี้พี่จระเข้อีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วอะไรอีกครับ
ปลากระเบน
ปลากระเบนอ่า
กุ้ง
อันนี้กุ้ง
กุ้งรับ
กุ้งล็อบสเตอร์
เฮ้ยทุกคนเราว่าเราโชคดี
โชคดีอะไรครับ
ท้อง
โอ้ยน้องเคอาเจอทองเหรอ อุ้ยเจอทองทุกคน
ทุกคนทุกคนนี่ก็ท้อง
อุ้ยนี่ก็ทองอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทุกคนนั่นก็ท้อง
เอานี่ก็ทอง
อุ้ยเรารู้ว่า
อ้าว นี่นะคะ ทุกคนดูสัตว์ยางแช่น้ำที่น้องเคอาแอบแม่เอามาแช่นะคะ คือตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงดูนะ แต่ว่าแม่มีความชอบจระเข้กับกบมากเลยนะทุกคนคือเขาใหญ่แล้วเขาสวยนะคะ นี่ไหนน้องเคอาลองเทียบที่แขนเอาแขนเทียบสิครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
น่ะดูทุกคนตัวใหญ่มากนะคะนี่โอ้โห
ค้างก็ยาว
ดูนะ
อุ้ย เฮ้ย
โอ้โหใหญ่จริงเนี่ย
เท่าโอ้โหเท่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ
ดูดิ ยาวเลยอะน้องเคอาร์วางไว้ตรงไหล่นะคะเนี่ย ยาวใหญ่จริงๆนะทุกคนดู
ถ้าถ้าเกิดว่ามันยาว
แล้วก็ดูกบ กบตัวใหญ่กว่าหน้าน้องเคอาร์
แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมา
อ่าดูพี่เต่าพี่เต่า พี่เต่าก็ใหญ่กว่าหน้าน้องเคอาร์นะคะทุกคนปลากระเบนอ่ะพี่ปลากระเบน
แล้วดูพี่ปัง
โอ้โหสรุปนะคะทุกคนสัตว์ยางแช่น้ำของเราเนี่ยแช่รอบไหนก็ใหญ่รอบนั้นเลยนะคะเนาะใหญ่ตลอดเลยเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะนี่ แต่ว่าแช่นานก็เนี่ยค่ะเปื่อย เปื่อยแบบเนี้ยเนี่ยแต่ว่าเวลาเอาขึ้นมาเล่นเนี่ยค่ะถ้าเอาขึ้นมาเล่นหนึ่งถึงสองวันเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะแฟบลงนะคะพอเขาแฟบลงผอมลงแล้วเราเอาลงมาแช่น้ำคืนเนี่ยเขาก็จะใหญ่จะเป่งขึ้นเหมือนเดิมนะคะนี่เนาะอ่าสรุปนะคะนี่
ใช่
ตัวใหญ่มากน้องเคอาร์แอบเอามาแช่นะคะทีแรกแม่บอกว่าถ้าจะแช่ให้ทำรีวิวให้พี่ๆดูก่อนว่าก่อนแช่ตัวแค่ไหนนะคะแต่น้องเคอาร์นะ ฟังแม่มากเลยแอบเอามาแช่นะคะนี่จระเข้ สองคืบอะค่ะทุกคนสองคืบมือแม่นะคะ อ่างั้นสำหรับ อี พี นี้น้องเคอาร์ bye bye พี่ๆทุกคนก่อนครับ
บ๊ายบายครับ ฝาก
bye bye ฝาก
ฝากพี่พี่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคอาร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งจริงๆด้วย
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย bye bye นะคะทุกคนจุ๊บจุ๊บ